สัญญาณนกหวีดจากผู้ตัดสินเริ่ม battle ครับ หัวหินซิตี้ เปิดมาครับ เอาหัวหินซิตี้ฉกบอลมาได้ครับลีโอลีโอพาบอลขึ้นมาลีโอก็ยังคงเป็นตัวหลักให้กับหัวหินซิตี้วังยาวอะคาเดมี่หวดทิ้งกลับมาได้อยู่ที่น้องแพร เปิดมาแล้วลูกนี้ก็หูยกโน้มตัวสกัดไม่ได้ครับวังยาวอะคาเดมี่เบียดอยู่กับผู้เล่นหมายเลขสิบเก้าครับอเล็กซ์ ย้ายที่นั่งดีกว่าว่าลำคาญซีฮอต พี่อ้วนตรงนี้มันร้อนแล้ว ตรงนี้เริ่มร้อนแล้ว ครับ ลีโอจับบอลไม่อยู่ครับวังยาวอะคาเดมี่หัวตูมขึ้นมาครับยังได้อยู่ที่ผู้เล่นหมายเลขสี่ครับทางด้านทิติพัฒน์มูซีรีออกมาทางด้านซ้ายวังยาวพยายามที่จะพลิกต่อยังเสียบอลให้กับหมายเลขยี่สิบสองครับคือเจ้าเจมส์ เจมส์ คืนหลังมาใหม่ครับนี่แหละครับ หมายเลขสี่ถูกส่งลงมาเล่นเลยครับ เตเต้เตโต้ เจมส์ เจ้าเฟิร์สยังแน่นอนอยู่ครับแนวรับ หมายเลขสิบเก้าคืนหลังให้กับน้องแพร เปิดมาครับเตโต้ จับบอลได้ครับให้มาที่เตโต้ ปิยวัฒน์เตโต้ บอลยาวเปิดยาวๆขึ้นไปครับ หลังจากจบรอบนี้นะครับ ถ้าแต่ละทีมนั้นทีมใดทีมหนึ่งครับมีผลคะแนนเท่ากันจะไม่มีการรับนับลูกได้เสียจะไม่มีการนับ head to head นะครับเราจะจับฉลากเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะเข้ารอบไปเล่นในรอบต่อไป ในกรณีที่ แต้มเท่ากันเจ้าเฟิร์ส โอ้โหครับ เจ้าเฟิร์สตัวมันเล็กกว่าเพื่อนครับแต่ฝีเท้านี่ไม่เล็กตามเลยครับ ไม่พุ่งแล้วครับ ให้เจมส์ เป็นไงครับ บอลคืนกลับหลังไปครับวังยาว ยังต้านอยู่ครับ ลีโอหาบอลไม่เจอครับ บอลกลับไปเข้าทางผู้เล่นหมายเลขสิบสองครับลากมาครับนาวินเจอาเจอาออกมาทางด้านขวาครับเตโต้ โอ้โหเตโต้ต้องใส่แว่นครับ สิบสองนะเจอาเตโต้ แล้วยิงลูกนี้ครับไม่เข้ากรอบครับน้ำหนักไม่ได้ครับอาเล็กซ์ วรากรครับจะได้เปิดขึ้นไปครับผู้รักษาประตูของวังยาวอะคาเดมี่เปิดยกขึ้นมาลูกนี้เอาเจม ได้บอลอยู่ที่วังยาวเจ้าเฟิร์สอีกแล้วครับโอ้โห แม่ครับเด็กคนนี้ครับเก๋าเหลือเกินครับเจ้าเฟิร์ส เอาพาได้บอลแล้วครับอเล็กซ์อเล็กซ์อเล็กอเล็กแตะออกทางด้านซ้ายเบียดแย่งกันอยู่อเล็กได้บอลอเล็กจะหมดแรงไหมออกมาซ้ายลูกนี้เอ้าแล้วจะล้มแหล่ไม่ล้มแหล่ครับหมายเลขสามสิบเจ็ดครับทางด้านก็ thank you เนี่ยครับ น้องแพร แพรทุ่มมาให้กับลีโอ ลีโอมองแล้วลีโอต้องยิงไกลแล้วครับ ครับไม่เข้ากรอบครับ ตั้งแต่จากประตูออกมา วรากรเย็นใสครับผู้รักษาประตู ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับหัวหินซิตี้ยัง ขึ้นนำวังยาวอาคาเดมี่อาคาเดมี่ยังไม่ได้ครับเกมรับของวังยาวนั้นยังแข็งแกร่งยังเหนียวแน่นอยู่ วรากรเปิดมาเจมเจมได้บอลเจมเปิดมาให้กับทางฝั่งของอเล็กซ์แล้วก็ เรียบร้อยครับโอ้โหอเล็กซ์ครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับหัวหินซิตี้ขึ้นนำจนได้ครับ จากอเล็กซ์ โอ้โห สิบสองปีนี่แต่ละทีมแต่ละอะคาเดมี่น่าสนใจครับ วังยาวก็สุดท้ายก็ต้านไม่อยู่ครับโดนไปแล้วครับ ได้บอลอยู่ที่วังยาวอะคาเดมี่ เนี่ยครับ เล่นกันให้สนุกแล้วครับเด็กๆอย่าไปสนใจสกอร์ครับเล่นเกมของตัวเองครับผลแพ้ชนะค่อยว่ากัน เนี่ยครับ กีฬามันย่อมมีผู้แพ้มีผู้ชนะครับ ทุ่มมาจังหวะนี้ครับลีโอลีโอโยกลีโอบอกว่าเอ้าไม่ใช่ครับอเล็กอเล็กมาที่ลีโอลีโอได้บอลขวาของลีโอแล้วโยนไปหน้าประตูครับลูกนี้โอ้จังหวัดครับบอลแรกครับเตโต้ไม่ได้แล้วครับโดนไม่โดนบอลติดอยู่ที่น้องแพรสกัดบอลออกข้างไปก่อนครับวังยางอะคาเดมี่จะได้ทุ่มครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากการทำประตูของอเล็กซ์ เอ สกอต บอสเล็บมากับ ลุง เออ ทุ่มมาครับวังยาวน้องแพรน้องแพรคืนหลังมาเฟิร์สดูครับเฟิร์สเปิดเกี่ยวเอ้าแล้วลูกนี้ลุกขึ้นมาแล้วเฟิร์สแหวกหนีมาได้โอ้โห โอ้ครับยอดเยี่ยมจริงๆครับเจ้าเฟิร์สบอลมาที่อเล็กซ์เปิดมาลูกนี้ครับไปถึงมือผู้รักษาประตูวรากรวรากรมองไกลๆมองยาวๆแล้วก็ปวดมาลูกนี้เอ้าไม่ผ่านลีโอลีโอดีดลูกนี้โอ้โหก็ยังไม่เข้ากรอบครับโอ้โหครับ เปลี่ยนตัวออกมาครับอเล็กทำประตูแล้วก็เนี่ยครับ โค้ชแม็กน่าจะมองไปถึงเกมต่อไปแล้วแหละครับถอดอเล็กออกมาพัก เปิดมาลูกนี้ครับดูครับเฟิร์สเนี่ยก็ยังดักไม่ได้อีกแล้วครับโอ้โหดูครับเบี่ยงตามเอ้าเฟิร์สเสียตำแหน่งแล้วตวัดยิงก็ยังติดเจ้าเฟิร์สอยู่ดีครับเอ้าแล้วได้อยู่ที่น้องแพรน้องแพรเปิดเกมมาตัดไปโดยไอ้หวังยาวโอ้โห โอ้โหมันยอดเยี่ยมจริงๆครับหมายเลขสองครับ กฤษฎากรพวงเงินแล้วครับเจ้าเฟิร์สเนี่ยครับเปิดมาครับเอาแล้วเปิดไม่ดีครับติดอยู่ที่วังยาวอะคาเดมี่ลากบอลขึ้นไปเฟิร์สเฟิร์สยังอยู่ครับโอ้โหอยู่ มันอยู่ตรงไหนบอลอยู่ตรงนั้นจริงๆครับเกมรับของเจ้าเฟิร์สครับ ต้องเตะจากประตูออกมาครับ แดเนียล ซ้ายครับ เจ อาร์ เจ อาร์ เล่นกับลีโอ ลีโอยังได้บอลครับลีโอยังไม่จ่ายลีโอยังเลี้ยงอยู่คืนไปที่น้องแพรแพรมองมองแล้วเปิดมาที่ เจ อาร์ ไม่ถึงครับย้อนกลับมาที่ลีโอลีโอจะลุยต่อยังไม่ได้ครับเปิดว่ายังไง ยังมีอยู่ครับ เจม แพร เจ อาร์ กลับไปที่ เจ อาร์ โอ้โหดู เจ อาร์ ครับสเต็ปเท้าของ เจ อาร์ โชว์ skill แล้วครับ เจ อาร์ พาไป เจ อาร์ พื้นที่แคบๆ เจ อาร์ เจ อาร์ แล้วตักมาลูกนี้เอาสกัดมาเตโต้ไม่ทันครับ วรากรผู้รักษาประตู อ้าว เกิดอะไรขึ้นครับ แพทย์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 เชิญครับ ส่งหมายเลขแปดเข้าเล่นครับ เจ้าเติ้ลทอดยอดอุตสาหะลงไปครับ ถอดผู้เล่นหมายเลขสามสิบเจ็ดออกมาพักนะครับ thank you โอ้ไม่ไหวครับต้องเปลี่ยนหรือเปล่าครับ ส่งหมายเลขสี่สิบเจ็ดลงเล่นแทนครับ คุณระเดชโพธิรัตน์ เวลาเข้าต้องเข้ากลางสนามนะลูกออกออกตรงไหนก็ได้ครับ อ้าวลงได้เลยลูกลงได้โอเค เป็นบอลทุ่มครับหมายเลขเก้าลงมา แม็กกี้ ทุ่มให้เปลี่ยนเป็นเจมจะได้ทุ่มแล้วครับ เจมทุ่มไปให้กับลีโอลีโอบังอยู่นิดหนึ่งแล้วลีโอซัดด้วยซ้ายครับยังติดบล็อกอยู่ จังหวะนี้ทัดบอลครับออกหลังได้เตะจากมุมครับ แม็กกี้เปิดมาครับ ยังติด เอ อาร์ อยู่ ยกยาวๆขึ้นมาดูครับเฟิร์สเฟิร์สเขาจะเข้ายังไงครับเหลี่ยมอย่างนี้เนี่ยครับไปทำลายจังหวะของ เพื่อนอีกแล้วครับเอาเฟิร์สเสียตำแหน่งไปแล้วครับเอาแล้วยังตามลงไปช่วยไม่ได้จังหวะนี้โดนสะกิดนะครับ เสียฟาวไปครับตั้งรับแล้วครับหัวหินซิตี้นำอยู่แค่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับแล้วมาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับได้ลุ้นครับวังยาวอะคาเดมี่ ชลวิทย์คงทัพครับหมายเลขสามสิบสองชลวิทย์ลูกลูกนี้อันตรายเลยครับโอ้โหมองไม่โดนครับ เปิดมาลีโอ เปิด เปิดติด ยังได้อยู่ที่ เจ อาร์ เจ อาร์ ดึง เจ อาร์ ดึงครึ่งหนี เจ อาร์ ดึงโอ้โห เนี่ยครับสกิดกลับมาให้ได้อยู่ที่แม็กกี้บอลเป็นของทางด้านวังยาวอาคาเดมี่จะลูกนี้วืดวืดแล้วได้สวนมาครับเปิดมาลูกนี้ลีโอลีโอลีโอเตะซ้ายเตะขวาและเตะลงอีกทีโอ้โหครับโยกจนเพลินเลยครับได้อยู่ที่วังยาววังยาวได้สวนมาครับสามสิบสองไปอีกแล้วครับทางด้านชลวิทย์ กลับมาเป็นของ เจ อาร์ เจ อาร์ กระชากลากเลื้อยเลยครับ เจ อาร์ ให้มาแล้วลูกนี้บอลอยู่ที่ชลวิทย์กลับมาที่น้องแพร น้องแพรครองบอล มา ลีโอลีโอไปอีกลีโอลีโอได้ไปไปให้มาแล้วลูกนี้จริงโอ้โหจะติดครับตามอีกทียังไม่ได้โอ้ สองจังหวะของ ของวรากรครับ เปลี่ยนตัวแล้วครับเอาเตโต้ออกครับผู้เล่นหมายเลขเก้าสิบเก้าลงมาครับ กัปตันครับ ทัพพัฒน์ เจ อาร์ เจ อาร์ เปิดลูกไม่ติดครับ กลับมาเป็นของลีโอและมาลูกนี้ครับไม่ทันครับ แล้วก็ ขอเปลี่ยนตัวผู้รักษาประตูครับ อริสลงไปครับ ครับวรากรเย็นใสครับถือว่าผลงานนั้น ยอดเยี่ยมเหมือนกันครับผู้รักษาประตูของวังยาว ทดบาดเจ็บสองนาทีครับ ยังได้เตะจากมุมอยู่ แค่หนึ่งประตูต่อศูนย์เท่านั้นเองครับเกมนี้หัวหินซิตี้นำอยู่ หัวหินซิตี้อะคาเดมี่ ขึ้นมาจังหวะนี้ครับน้องแพรแพร ดักไม่ได้ครับได้อยู่ที่ เจ อาร์ เจ อาร์ พาหนี เจ อาร์ โยดมาลูกนี้ถึงถึงถึงแล้วก็ดึงดึงให้ผู้รักษาประตูเปิดกว้างแล้วยิงอีกทีแล้วจับเรียบร้อยครับโอ้โห จมูกไวจริงๆครับแม็กกี้ครับสุภกรวันนิยมครับบวกประตูที่สองให้กับหัวหินซิตี้แล้วก็เปลี่ยนผู้เล่นทันทีครับยิงแล้วโดนถอดออกครับ สองประตูต่อศูนย์ครับ วันนี้รถ ambulance มาไหมครับช่วยไปดูโค้ <laughs> ผู้ช่วยยอดหน่อยครับ น่าจะหลับแล้วครับ สองประตูต่อศูนย์ครับ แดดมันร้อนครับแสงแดดแยงตาครับผู้ช่วยบอกว่างงนิดนึง อะ เมากัน เพราะว่าผู้ช่วยยอดนั้น ไม่ดื่มนะครับ เมาไวตามิ แพ้ปลาเจ๊ทองสุกกับ บี ที ที สองประตูต่อศูนย์แล้วครับดูครับบางอย่างแม่ครับไอ้หนูคนนี้ครับ ความมุ่งมั่นความกระตือรือร้นมันเยอะจริงๆครับหมายเลขสิบเจ็ดแล้วก็หมดเวลา ครับ